สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องปั่นผักผลไม้แบบพกพานะคะ อันนี้ประมูลได้ค่ะ จากเว็บประมูลเว็บดังเว็บหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นยี่ห้อ L-Max นะคะ กล่องโดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะคะ ดูรอบๆแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาค่ะ เขาจะอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เอาออกมาแล้วก็จะเป็นโถแบบนี้นะคะ โถปั่นค่ะ ขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะคะ ถอดออกมาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นโถพลาสติกค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ความจุอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลลิลิตรค่ะ ขนาดกำลังดีนะคะ เท่ากับแก้วพอดีเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็ยกดื่มได้เลยนะคะ ตัวมอเตอร์ของเขาก็เล็กๆค่ะ ขนาดเล็กพอดีเลยนะคะ ใบมีดสแตนเลสค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ แรงดันไฟฟ้า สามจุดเจ็ด โวลต์ค่ะ กำลังไฟ สามสิบห้า วัตต์นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จค่ะ ได้สายชาร์จมาด้วยนะคะ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์ไม่ให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบตนะคะ แล้วลองใช้เครื่องดูค่ะ ในวันนี้นะคะ ในตู้เย็นเราหาได้แต่มะเขือเทศนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองปั่นนะคะ ทดสอบเครื่องโดยการปั่นเป็นน้ำมะเขือเทศแล้วกันค่ะ ไปค่ะเตรียมมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปั่นค่ะ ในโถปั่นแบบพกพานะคะ เป็นการทดสอบเครื่องไปด้วยเลยค่ะ แล้วเราก็จะปั่นมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ น้ำมะเขือเทศก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่ลงไปในโถแล้วนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณหยิบมือนะคะ เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปั่นค่ะ เราก็เอาตัวมอเตอร์ของเขามาประกอบเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ล็อกให้แน่นค่ะ จะสังเกตว่าจะมีไฟสีฟ้าๆเกิดขึ้นมานะคะ แสดงว่าล็อกแน่นเรียบร้อยค่ะ มะเขือเทศเมื่ออยู่ในโถสีสันสวยงามนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ กดสองทีค่ะ เพื่อให้เครื่องปั่นค่ะ เพื่อให้เครื่องทำงานนะคะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดเครื่องค่ะ เสร็จแล้วเราก็คว่ำลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดออกมาค่ะ หมุนเอาตัวมอเตอร์เขาออกไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ น้ำมะเขือเทศค่ะ น้ำเพื่อสุขภาพ สีสันหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะเครื่องปั่นผักผลไม้แบบพกพานะคะ ใช้ง่ายค่ะ สะดวกมากเลยนะคะ จะพกไปไหนมาไหนก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราอยากดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ จัดไปเลยค่ะ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ แถมยังถอดล้างง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากอีกด้วยค่ะ ลองหามาติดบ้านกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เมื่อเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ